ทายค่าไฟโรบินสันศรีสมานนะครับ ราคาเท่าไหร่อาเต้
ถ้าดูจากทรงนะ ผมว่าประมาณล้านหนึ่ง
เซฟวันโคราชนะ100 กว่าไร่2 ล้าน
คิดว่าที่เนี่ยค่าไฟเท่าไหร่
2 ล้านครับ 5 ล้านครับ 13 ล้านครับ 4 ล้านครับ
พี่ก๊อฟครับร้านค้าทั้งหมดมีกี่ร้าน
ถ้าในศูนย์ตอนนี้ก็ประมาณ 300 กว่าล้าน
แอร์ครับมีกี่ตัว
แอร์ของเรามีทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ เป็นระบบ chiller ของยอเครื่องหนึ่งประมาณ 500 ตันครับ
แล้วหลอดไฟในเนี้ยมีทั้งหมดกี่ดวงครับ
ประมาณ 3,000 ดวงครับ
ขอถามเลยได้ไหมครับค่าไฟทั้งหมดของโรบินสันเนี่ยเท่าไหร่
ต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 5 ล้านบาท
ผมขอดูบิลค่าไฟได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ไงแผนกระบบไฟฟ้าและอาคาร
อุ้ยตรงนี้แอร์ฉ่ำเลยนะผมรู้แล้วค่าไฟมาจากไหน
ถ้าเราเปิดเราก็จะเปิดตั้งแต่ปี
ได้ครับ
58 58 จะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้าน 5 รวมแบบแล้วที่
4.5 ล้าน
4 ล้าน 8
ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่ว่าค่าไฟเซฟวันโกศรีสมานเท่าไหร่คาดว่า
ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านถึง 2 ล้าน 2
โอ้ยแพงแพงเหมือนกันนะเนี่ย ฝากด้วยครับทุกคนเซฟวันโกเปิด1 เมษายนนี้ลองมาดูกันแล้วก็ทายกันก็ได้ครับข้างล่างว่าค่าไฟเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอามาเปิดเดือนหน้า